กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ในคลิปนี้ผมพามาเบิงสูตรลาวนะครับ เดี๋ยวก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันเด้อพี่น้องแจ้งคำเตือนไว้ก่อนว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เนื้อหาที่นำเสนอเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมรับฟังนำเด้อ ลาวเฮาก็สิแบ่งเป็น 3 EP คือเก่านะครับ EP นี้เป็น EP ที่1/3นะครับ สูตรเด่นบนล่าง เด่นบนล่างเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ เดี๋ยวมาลุ้นกันพร้อมนะครับว่าเลขสิเข้า บอนะครับ ผมก็ใส่สถิติ หลายงวดพอสมควรนะ แล้วก็มีโอกาสเข้าอยู่นะครับ ในคลิปนี้เนาะก็สิมีเด่นบนล่าง แล้วก็เป็นเด่นบน แล้วก็เด่นล่างนะครับ มี 3 สูตรนะครับ สูตรเด่นล่างเขาเดินดีอยู่เด้อพี่น้องนะครับ อันนี้สูตรเด่นล่าง เขามา 3 งวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่ 4 นะครับ เดี๋ยว ค่อยๆไล่เลี่ยงไปนะ วิธีคำนวณนะครับ เอาหลัก 10 10 บนบวกกับหน่วยนะครับ หลักหน่วยนี่บวกกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 หลักหน่วยบวกกัน 8 ครั้งนะครับ อาจสิบวกหลายนะเด้อพี่น้อง แต่ว่าสถิติมันดีนะครับ แล้วก็10ล่าง 10 ล่างนี่บวกกัน 2 ครั้ง มาเดี๋ยวถอดเลขออกมาก่อนนะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ 5 นะครับ บวกกับ 1 บวกกัน 8 ครั้งนะครับ ได้ 8 บวกกับ 4 บวกกัน 2 ครั้งเป็น 8 เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น5บวก8บวก8เนาะ5บวก8ได้ 3 3บวก8เป็น 1 นะครับ ได้เลข 1 เอา 1 นะครับ บวกค่าคงที่คือเลข 5 กับเลข 6 1บวก5ได้ 6 1บวก6ได้ 7 นะครับ เลขออก 99 กับ 79 นะครับ เขาเลข 7 เขาล่าง สูตรนี้สิเขาบนแน่ล่างแน่เด้อพี่น้องนะครับ เป็นเด่นบนล่างเนาะ ต่อมาครับ 9 บวกกับ 9 บวกกัน 8 ครั้งนะครับ 9 8 72 ได้เลข 2 นะ บวกกับ 7 บวกกัน 2 ครั้งนะครับ 7 2 14 ได้เลข 4 ก็จะเป็น 9 บวก2บวก4นะครับ 9 บวก 2 เป็น 1 1 บวก 4 เป็น 5 เอา 5 นะครับ บวกค่าคงที่ 5 บวก 5 ได้ 0 5 บวก 6 ได้ 1 เด่น 0 กับ 1 เลขออก 69 กับ 12 นะครับ เขาเลข 1 เขาล่างนะครับ ต่อมาอีกครับ 6 บวกกับ 9 บวกกัน 8 ครั้งนะครับ 9 8 72 ได้เลข 2 เนาะ แล้วก็บวกกับ 1 บวกกัน 2 ครั้งได้ 2 ก็จะเป็น 6 บวก 2 บวก 2 นะครับ ได้ 0 เอาเลข 0 นะครับ บวกค่าคงที่ทุกตัวก็จะได้ 5 กับ 6 นะครับ เลขออก 19 กับ 66 นะครับ เขาเลข 6 หลังๆมากเขาตารางเนาะ มา อันนี้ 1 นะครับ งวดต่อมาเนาะ 1 บวกกับ 9 บวกกัน 8 ครั้งนะครับ 9 8 72 ได้เลข 2 6 บวกกัน 2 ครั้งนะครับ 6 2 12 ได้เลข 2 ก็จะเป็น 1 บวก 2 บวก 2 ได้ 5 ถ้าได้เลข5ก็ลอกตัวนี้ลงมาเลยก็ได้นะครับ ก็จะเป็น 0 กับ 1 เลขออก 55 กับ 11 นะครับ 4 งวดหลังสุดนี่ ออกตารางล้วนๆเลยนะครับ มาเบิ่งงวดสิมานี่นะครับ งวดที่เราสิได้ใช้งานกัน 5 นะครับ บวกกับ 5 บวกกัน 8 ครั้ง 5 8 40 ได้เลข 0 บวกกับ 1 บวกกัน 2 ครั้งนะครับ ได้ 2 ก็จะเป็น 5 บวก 0 บวก 2 เป็น 7 เอาเลข 7 นะครับ บวกค่าคงที่เนาะ 7 บวก 5 ได้ 2 7 บวก 6 ได้ 3 นะครับ อันนี้สูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ สูตรใหม่ใช้งานครั้งแรกนะครับ แล้วก็เลขคงที่เฮากะว่าเลขคงที่เลขมาบ่อยเนาะเลขมาบ่อย งวดที่แล้วว่าเข้านะครับ แต่ว่าผมก็ว่าโดยรวมแล้วมันก็ยังมาบ่อยอยู่นะครับ ก็มีเลข 2 เลข 8 เลข 9 ซึ่งชนกันที่เลข 2 นะครับ ชนกันที่เลข 2 ก็มีโอกาสมานะ แคปหน้าจอไว้เบิ้งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งสูตรเด่นบนนะครับ เด่นบน มา เด่นบนนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเด่นบนนี่กะสูตรใหม่เด้อพี่น้อง EP ที่ 1/3 นะครับ สูตรใหม่ มาใช้งานงวดนี้งวดแรกนะ วิธีคำนวณอันนี้ก็บวกกันหลายแน่จังหน่อย เอาหลักร้อยนะครับ หลักร้อยบวกกัน 1 2 3 4 5 6 หลักร้อยบวกกัน 6 ครั้งนะครับ บวกกับหลัก10 1 2 3 หลัก10 3 ครั้ง ลองเบิ่งว่าบวกกันหลายๆนี่มันสิมาบ่มานะครับ หลักหน่วย 2 ครั้ง แล้วก็10ล่างอีก 2 ครั้งนะครับ นะวิธีคิดวิธีคำนวณอาจสิยาวขึ้นก็เก่าแน่นะครับ หวังว่าสิเดินดีเนาะหวังว่าสิเดินดี มาถอดเลขออกก่อนนะครับ 9 บวกกัน 6 ครั้งนะครับ 9 6 54 ได้เลข4เนาะบวกกับ 3 บวกกันวัน 9 บวกกัน 3 ครั้งนะครับ 9 3 27 ได้เลข 7แล้วก็9บวกกัน 2 ครั้งนะครับ 9 2 18 ได้เลข 8 7 บวกกัน 2 ครั้งนะครับ 7 2 14 ได้เลข 4ก็จะเป็น 4 บวก 7 ได้ 1 1 บวก 1 บวก 8 ได้ 9 9 บวก 4 ได้ 3แม่นปะ4 บวก 7 เป็น 1 1 บวก 8 เป็น 9 9 บวก 4 เป็น 3ได้เลข 3 พอได้เลข 3 แล้วเอา 3 บวกค่าคงที่นะครับ 3 บวก 6 ได้ 9 3 บวก 9 ได้ 2 นะครับ 10 หน่วยบน เลขออก 69 นะครับ เขาเลข 9 เขาเลข 9 นะครับ มา งวดต่อมาครับ 2 บวกกัน 6 ครั้ง2 6 12 6 2 12 ได้เลข 2 6 บวกกัน 3 ครั้งนะครับ 6 3 18 ได้เลข 8 9 บวกกัน 2 ครั้ง 9 2 18 ได้เลข 8 บวกกับ 1 บวกกัน 2 ครั้งนะครับ ได้เลข 2 ก็ 2 กับ 8 2 8 กับ 2 นะครับ ก็จะได้ 0 เนาะ จับคู่ตัดกันเลยนะครับ ถ้าได้ 0 บวกค่าคงที่ก็จะได้ 6 กับ 9 นะครับ เลขออก 19 กับ 66 นะครับ มาทั้ง 2 ตัวนะครับ โอ้บ่แม่นอันนี้เป็นบนเนาะ โทษที่เราก็เน้นเฉพาะหลัก10หลัก10หลักหน่วยพร้อมเด้อพี่น้องเลข6บ่เข้าเลข6บ่เข้านะต่อมาครับ 6 บวกกัน 6 ครั้งนะครับ 6 6 36 ได้เลข 6 แล้วก็ 1 บวกกัน 3 ครั้ง ได้เลข 3 9 บวกกัน 2 ครั้งนะครับ 9 2 18 ได้เลข 8 6 บวกกัน 2 ครั้งนะครับ 6 2 12 ได้เลข 2 8 กับ 2 นี่ได้ 0 นะครับบ่ต้องมาคิดเนาะก็จะเป็น 6 กับ 3 6 บวก 3 ได้ 9 นะครับ มานี่บวกค่าคงที่นะครับ 9 บวก 6 ได้ 5 9 บวก 9 ได้ 8 เลขออก 55 นะครับ อันนี้เขาเลขนี่เนาะ มา งวดที่เฮาสิได้ใส่งานกันนะครับ 1 บวกกัน 6 ครั้งนะครับ ได้ 6 5 บวกกัน 3 ครั้งนะครับ 5 3 15 ได้เลข 5 5 บวกกัน 2 ครั้งนะครับ ได้ 0 แล้วก็ 1 บวกกัน 2 ครั้งเป็น 2 ก็จะเป็น 6 บวก 5 ได้ 1 1 บวก 2 เป็น 3 ได้เลข 3 3 บวก 6 เป็น 9 นะครับ 3 บวก 9 เป็น 2 ชนกับเลขเด่นบนล่างเนาะพี่น้อง แล้วก็ ชนทั้งเลขมาบ่อยพร้อมพุ่นละนะครับ เลขมาบ่อยกับอันนี้ชน 2 สูตรเนาะ อันนี้ชนอันนึงนะครับสำหรับบน วันนี้เดี๋ยวมาเบิ่ง เลขล่างนะครับ เลขล่างที่มันเข้ามา แล้ว 3 งวดนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 4 นะครับ 10 หน่วยล่าง เดี๋ยวให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับ แล้วก็ในคลิปหน้านะครับก็จะเป็น EP ที่ 2 เนาะสำหรับเลขลาวก็จะเป็นเจาะบนนะครับ เป็นสูตรเจาะบน ผมวางใส่เด็ก มา อันเนี้ยคำนวณง่ายก็โมแล้วก็ คำนวณง่ายพอเดินดีอีกนะครับ เดินดีอีก นะ วิธีคำนวณก็คือเอาหลัก10ล่างนะครับ เป็นตัวตั้งแล้วก็บวกด้วย ค่าคงที่เลยเนาะเช่น 4 นะครับ บวก 3 เป็น 7 4 บวก 5 เป็น 9 นะครับ เลขออก 79 เนาะ มาทั้ง 2 ตัวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นงวดที่เราเริ่มนะครับ 7 บวก 3 เป็น 0 7 บวก 5 เป็น 2 นะครับ เข้าเลข 2 ต่อมาครับ 1 บวก 3 เป็น 4 1 บวก 5 เป็น 6 นะครับ มา เลข 6 นะครับ แล้วก็6เนาะ6บวก3เป็น9 6บวก5เป็น1นะครับ เข้าเลข1นะครับ เบิ้ลมา2งวดแล้วเนาะ ใน4งวดเนี่ย อันนี้เก่าๆกับเบิ้ลเว้นงวดหนึ่งแล้วก็มาเบิ้ลมาเบิ้ลนะครับ งวดหน้าสิยังอยู่บ่เลขเบิ้ล อันนี้เข้าเลข1เนาะ ต่อมาครับ1บวก3เป็น4 1บวก5เป็น6นะครับ เด่นล่างนะครับ งวดนี้เนาะ อันนี้เป็นงวดที่4นะครับ งวดที่4เด่น4กับ6นะครับ เด่น4กับ6พี่น้องแคปหน้าจอไปเบิ้งนะครับ เดี๋ยวมาตามกันต่อที่ EP ที่2นะครับ อันนี้ EP ที่1/3นะครับ งวดที่4นะพี่น้องเอ๋ยเบิดเวลาแล้วสิลาไลดอกลาลองบ่อยากไปดอกพี่น้องเวลานั้นผัดไลมา เอาไว้พ้อๆกันคลิปหน้า เดี๋ยวสิมาดอกมาใหม่ สิหาเลขดีๆ สูตรดีๆ ให้มันได้สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซั่นแล้ว ลาไปแล้วครับอยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีนะครับ